ไทยไม่ได้ ก็ก็ต้องภูมิใจในในตัวลุคเองนิดนึงที่ตอนแรกก็พูดไทยไม่ได้เสร็จปุ๊บก็เล่นละครเสร็จปุ๊บก็พิธีกร แต่วันนี้เขาบอกจริง
อืม
ๆ ตอนแรกเขาติดต่อมาว่าอ่ะงานนี้จะเป็นสองภาษานะ อังกฤษและไทยได้สคริปต์มาแทบจะเป็นไทยล้วน <laughs> แล้วลุคก็ต้องแปลแปลตัวเองใน
เออ
หน้าเวทีนะครับ ก็ก็รู้สึกภูมิใจในวันนี้ด้วย ต้องต้องฝึกมากขึ้นว่า
อืม
โอเค จะอ่านอย่างนี้หรือว่าต้องเล่นมุกบ้าง ต้องแบบว่า memorize script มากกว่านี้ด้วย
เออ
แต่ว่าผมก็โอเคกับ performance ของตัวเองในวันนี้ค่อนข้างมาก เพราะว่าก็ภาษาไทยล้วนแล้วก็มีมี pressure แต่ว่าคิดว่าทำได้โอเค เฉพาะช่วงเวลาที่ที่จะสัมภาษณ์กับกับทุกคนรู้สึกว่าทำได้โอเค สามารถแบบทำให้มีมีอะไรนะ dynamic
อืม
มีมีการพูดคุยเล่นๆ แล้วก็พี่ๆที่อยู่ในงานด้วยก็ก็ช่วยเยอะพอสมควร
ไม่งั้นอย่างวันนี้ skill ภาษาไทย
ครับ
ลุกให้ตัวเองกี่คะแนน
level ไหนเลย
อ่าถ้าถ้าพูดแบบปกติประจำวันแบบพูดกับทุกคนทั่วไปร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยเนี่ยเออ
เออเด็
แล้วแล้วถ้าไปบนเวทีมัน
กับ
แล้วถ้าเป็นบนเวทีล่ะ
บนเวทีเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
อ่า
ประมาณนี้
ยี่ห้ามันหายไปไหนลูก
ยี่ยี่ห้ามันหายไปตรงตรงคำบางคำที่คำศัพท์ยังยัง
ยังไม่ประมวลผลไม่ออก
ยังไม่ค่อยคล่อง
อ่ะ
ครับผม
พี่ฟังหนูอยู่
เออเวลาเวลาเรารับงานพิธีกรอย่างเงี้ยเรามีเวลาซ้อมนานไหมพี่ลุคแบบว่าต้องอ่าน
มีวิธีอ่านศึกษาสคริปต์ยังไง
เออ
เพราะว่าด้วยวรรณยุกต์
แล้วแต่งานจริง ๆ นะครับว่าเขาจะให้สคริปต์ตั้งแต่วันต่ออ่าวันก่อนงาน หรือว่าสามวันก่อนงาน
อ่า
โชคดีมากที่ทีมทีมเตรียมสคริปต์มาให้สักห้าวันก่อนงานงานนี้ก็จะได้แบบว่า อ่านเยอะๆ ก่อนที่จะขึ้นเวที เพราะว่างานที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าอ่ายังไม่ยังไม่คล่องเท่าไหร่ แต่ว่างานนี้รู้สึกว่ามีหลายจุดที่แบบว่าค่อนข้าง flow เหมือนกัน
อืม
อืม
ครับ
มันต้องเปิดถึงจะเปิด Dictionary ดูไหม
อ่า
Google ก็ได้
Google
ก็ก็มีก็มี Google บ้างมีปรึกษากับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ เออ
ดิกชันนารี
เออ ก็มี
มัน
ก็มีก็มี ChatGPT บ้างก็มี
ศึกษา เออ
เออมึงอะ
บ้าเลย
มัน มันยังมี
Dictionary น่าสนใจมาก
ไอ้ไม่
เออ
ว้าว
งั้นพี่ถามแล้วกันเวลา เวลามันจบไปแต่ละงานเรามา recap ตัวเองยังไงบ้าง
อะไรนะ
recap งานแต่ละงานที่เราจบไปอ่ะที่เราเป็นพิธีกรเรา
อ่าฮะ
recap ตัวเองยังไง
โอ้ recap แต่ละงานที่ที่เป็น
เออที่เราเป็นพิธีกรว่าเป็นยังไงมันมัน
โอเคก็ งาน Tiffany นะเป็นงานแรกแต่ ว่าเป็นเป็นเป็นภาษาอังกฤษ
International Queen เออ
มักมักจะร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าเป็นภาษาไทยร้อยภาษาไทยอ่ะ
ภาษาไทยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ก็ผมว่ารับได้รับได้ผม มั่นใจในตัวเองว่าทำได้
เออ
แต่ว่าก็ก็มันจะต้องผ่านช่วงเวลาที่เครียดก่อนแล้วค่อยแบบว่าหาตัวเองบนเวทีว่าจะจะหาวิธีการพูดให้มันให้มัน flow ให้มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องโฟกัสกับสคริปต์
อืม
มากเกินไป แค่แบบว่าจำ key message ให้ได้ แล้วก็แล้วก็พูดประมาณนั้นนะครับแล้วแบบอ่านบ้างแล้วก็สามารถพูด
อืม
flow ได้ว่าจะจะเกิดอะไรขึ้นในในช่วงเวลานั้นนะครับ
เออ
อ่ะแล้วคอมเมนต์เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาถึงแล้ว
คอมเมนต์คอมเมนต์ของทุกคนก็คือนี่แบบ nice มาก
เออ
nice nice แบบโอ้ยขอบคุณมากครับแบบขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่แบบว่าทุกคนชมว่าเฮ้ยลุคพัฒนามาเรื่อยๆลุคแบบว่าเป็นพิธีกรที่เก่งมากแล้ว
โอ้
เออ
โอ
เหร้ออะไรเงี้ย
โอ้เออ
ความฝันเราอยากเป็นพิธีกรงานไหน ตอนนี้แบบว่าอยากจะไปทำพิธีกรงาน
งานงานแบบนี้ก็ก็เชิญมาได้เลยนะครับ งานงานทุกงานที่แบบว่าต้องการต้องการภาษาอังกฤษบ้างด้วยก็ก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าตอนนี้ถ้าเราเป็นภาษาไทยล้วนก็ก็ผมว่าค่อนข้างมั่นใจเหมือนกันนะครับ
อ่ะแล้วอย่างคอมเมนต์ด้านลบอ่ะ
อะไรนะครับ
คอมเมนต์ด้านลบ
คำเป็นด้านด้านลบอ๋อที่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 แบบว่า
ด้านลบ
Negative
เออเนี่ย
negative บ้างอ่าอะไรนะ ก็อาจจะต้อง positioning ของร่างกายบนเวทีให้ดูมั่นใจให้แบบว่า
อ่า
แล้วก็ห้ามมองสคริปต์มากเกินไป
อ่า
เอ่อก็ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นงานการการ flow บนเวทีที่แบบว่าคนดูแล้วก็สบายใจ ไม่ต้องแบบว่ากังวลว่าจะพูดผิดพูดถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันท้อไหมพอเจอด้านลบอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยท้อจะเป็นคนที่แบบว่าอ่ะถ้าถ้ามีคนที่แบบว่าเชื่อใจในการจ้างลุคก็ถือว่าดี
อ๋อแสดงว่าถ้าเขาไว้ใจเราแล้วแสดงว่าเขามั่นใจว่าเขาเลือกเรา
ใช่ใช่ใช่ก็อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แคร์มากว่าอาจจะพูดผิดบ้างหรือว่า
อ่า
ถ้าแบบว่าลุคมีเสน่ห์ในบางจุดด้วย ก็เลยเขาจ้างมาเพราะว่าเชื่อว่าทำได้ แล้วก็อ่าลุคจะเพิ่มความอินเตอร์เข้าไปในงานนั้นได้
อ่า อ่า จริง ๆ มันกดดันหรือมันอะไรมาเพราะว่าในเมื่อเขาเลือกมาแล้วเขาต้องคาดหวังสำหรับรุก
ใช่ใช่มันก็มันก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันนะครับ แต่ผมพยายามจะไม่ได้คิดแบบนั้น เชื่อว่าโอเค ถ้าเขาจ้างลุคมาแล้วลุคก็มีหน้าที่แค่ทำการบ้านให้มากที่สุดที่ทำได้ เตรียมตัวในในวันนั้นให้พร้อมที่สุด วันก่อนงานก็พยายามนอนให้เยอะที่สุด แล้วก็ฝึกพูดเรื่อยๆ จนจนทุก
อืม
ทุกคำก็เข้าปาก
อืมแล้ว
ทุกวันนี้ยังตื่นเต้นไหมคะ เวลาขึ้นเวที
งานล่าสุดตื่นเต้นกว่านี้เยอะแต่ว่างานนี้ก็ก็ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าไม่ได้เริ่มเริ่มสบายใจมากขึ้น
เริ่มเจนเวที เริ่มชินกับเวที
ใช่ครับเริ่มเริ่มชิน
อืม เรามองคอมเมนต์ด้านลบยังไงบ้างลูกเวลาคอมเมนต์มา นอกจากแบบว่าเขาให้คำแนะนำแล้ว แต่บางคนก็ยังแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาจริง ๆ นะ ผมไม่ค่อยดู
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ค่อยดูคอมเมนต์ลบ หรือว่าไม่ค่อย take serious เลย
แต่เราแต่เราสามารถอย่างนี้ใช่ไหม
ผมไม่
อ่าน
ผมจริงได้ได้
อ่า
ได้อ๋อมีมีคอมเมนต์ไหม
ไม่มี
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเอา
อ๋อนึกว่าจะอ่านให้ดูว่าจริง ๆลุคก็
เออ
เออฟิวเจอร์เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแสดงว่าเราก็อ่านเราก็ดู
ไม่ไม่ค่อยได้อ่านมากเท่าไหร่ส่วนส่วนมากจะจะฟังจากคนรอบข้างแบบเวลาจบงานแบบ
อ๋อ
feedback จะเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ครับก็ส่วนใหญ่โหทุกคนก็พูดว่าเฮ้ยลุคทำได้ดีมากแบบว่า
อ๋อ เออ
เพราะทุกคนก็เข้าใจว่าลุคลุคก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกัน
เออ เออ
ไม่มีไทยในตัวเลยทุกคนก็ค่อนข้างประทับใจมากขึ้นเรื่อยๆ
เออเออ
เวลาจะเห็นบนบนเวทีแบบโหพูดไทยชัดขนาดนี้ภายในเจ็ดปี
อ่า อ่า
แล้วก็ happy มาก
สุดท้ายแล้วเราจะจริงจังด้านเป็นพิธีกร ยังไงบ้างกับพิธีกรบนเวที
ก็หวังว่าจะปังๆปีนี้นะครับขอให้งานเข้ามาเยอะๆก็ได้นะครับ
อ่า อ่า จากนักแสดงเป็นนักร้องนี่เป็นพิธีกรแล้ว
ก็ใช่ครับ
เพราะปีที่แล้วอยากเป็นนักร้อง ปีนี้เราอยากเป็นพิธีกร
เป็นทุกอย่างให้เธอก็ว่าได้
เออ
โอเค
ทุกอย่างให้เธอแล้ว
แต่ทุกอย่างให้เธอ